ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่แคมปิ้ง
ตอนนี้ลืมของ
อะไรนะ ตอนนี้ลืมของ ไปหาด EOD นะคะ เราจะไปแคมปิ้งครั้งแรก กางเต็นท์ครั้งแรก ทุกอย่างครั้งแรกหมดเลย แต่ว่าเราก็มาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอด ไม่รู้จะมีคลิปต่อไปไหมไม่รู้ แต่ว่าเอาคลิปนี้ให้มันรอดก่อนนะคะ
จากพัทยาไปหาด EOD นะคะอยู่ที่ 45 กิโลนะคะ แต่เดี๋ยวชนกับแบงก์ก็จะไปแวะกันที่ตลาดแสมสารก่อนนะคะ เพื่อที่จะซื้ออาหารไว้ทานกันตอนเย็นนะคะ
ตลาดแล้วแต่ว่า นี่ไงนี่ไง ของซื้อเต็มเลย
ขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่นะ
ได้ ย่างนึ่งทอดเนี่ย
ได้กลางนะคะ
เออเออ เดี๋ยวชนจะพามาดูนะ ว่าของกินมีอะไรบ้าง
อ๋อเดี๋ยวให้
เราจะซื้อแค่กุ้งไหม
ฮะ
แต่แบงค์บอกว่าอยากกิน
เอาไหม
ใช่ร้านนี้ไหมไม่ใช่
ไม่รู้เลยเปิดเลย
มีหมึกสาย มีปลา ปลาก็ถูกนะแบงค์นี่ไง
เออ
100
เอามา
นี่ คนไม่เยอะนะ
วันนี้วันจันทร์
อ๋อ เรามาวันธรรมดาดีแล้วเนี่ยถูก
นี่
เดินไปดูก่อน เดินไปดูก่อน
ยำไข่แมงดา
ทำไมมันแดงจังอะ
เดินไปก่อนเลยค่ะ
มาใหม่ๆเลยพี่หอยเป็นจ้ะ
เอามา
สดๆเลยนะคะ ดูได้นะคะ
เอาไหม
ได้ได้
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวน้องลวกให้ฟรีเลยค่ะพี่
เอาครึ่งโลค่ะ
ได้ค่ะพี่เอาไป100 เลยไหมคะ
เอาลวกเลยไหม
อืมลวกน้ำลวกเลือด
วันนี้ก็ใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่มาก
ฉันเดินไปไปสั่งไปเดี๋ยวไปรอนี้
สั่งอะไร
กุ้งอะไรของเธอ
เขาจะเดินไปดูทางนี้
อ๋อเหรอมีเหรอ
มีเป็นซอยลงไปเลย
อ๋อเหรอ
แม่จ้าแม่ผู้อ้วนใหม่โลแล้วจ้าแม่ลงมาใหม่จ้า
แม่งมีฉลามด้วยนะ ดูดิ
อย่ายื่นมือลงไปนะ
มีฉลามด้วยนะ นี่ไง เดินลงไปดูไหม
ไปดิ
จ้าหกไข่หกมันไหมคะพี่10 ตัวโลเลยค่ะใส่จัมโบ้นะจ๊ะมีหนึ่งมีย่างนะจ๊ะ
อาหารทะเลที่นี่นะคะ ถ้าเราซื้อกับแม่ค้าที่นี่นะคะ เขาก็จะทำพวกต้ม นึ่ง ย่าง ลวกเงี้ยค่ะ เขาจะทำให้ฟรีเลยนะคะ
ลงไปดูไหม
แล้วอย่างเมนูอื่นๆนะคะ อย่างเช่น
หกไข่หกมันไหมคะพี่10 ตัวโลเลยค่ะใส่จัมโบ้นะจ๊ะมีหนึ่งมีย่างนะจ๊ะ
กั้งทอดกระเทียมนะคะเขาจะคิด ค่าทำอยู่ที่เมนูละ 100 บาทต่อ
ก็เลิศอยู่นะ
1 กิโลค่ะ
ดูดิ เดี๋ยวเขาไม่มีใครเอาเราเอามาเอาร้านนี้ดีกว่าตัวเบลเลอร์เลย
300 พี่มังกรอบเนย
ดูใช่ค่ะ
จะกินหมู
ฟรีนะมังกรใหญ่ๆเลยจ้ะ
อันนั้นก็ใหญ่อยู่นะ
ทั้งหัวไข่
เห็นไหมตรงนี้อ่ะก็สดเห็นไหม
ต้องไปที่หัวมันกระเพาะ
สด เป็น
ครับผม
ตัวละ300 350 250อยู่ข้างล่างอีก
จะเอาไหม
ฮะ
จะเอาไหม
เขาไม่รู้แต่เขาอยากกินกุ้งแต่เขาไม่รู้เขาจะกินไซส์ไหน
ใช่จ้ากุ้งหัวมันไหมจ้าหัวมัน 35ค่ะพี่ตัวใหญ่ๆ
เท่าอันเมื่อกี้ไหม อันนี้ 35
เลือกได้นะคะ ดูจ้า กุ้งไหมคะพี่330นะ ทำได้นะคะย่างได้นึ่งได้เลยจ้ากุ้งหัวไข่ไหมคะพี่300จ้า
นี่ 300
หัวมัน 38นะคะตัวใหญ่ๆเลยนะ
อืม
เอาหมดแล้ว
จ๊ะ ย่างได้นึ่งได้เลยค่ะ
ดูตรงนี้
เอาอะไรคะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้ข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งเอาอะไร ชวนเอาอะไรเอาปูหรือกุ้ง
เอาปูกุ้งเอาปูเฉยๆนะ
เออแบงค์ไม่ถาม
เอาปูเฉยๆ
เอาข้าวผัดปูครับผม
เอาแค่นี้ละค่ะ
แล้วก็ข้าวผัดปูกล่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
320 บาทจ้า ข้าวผัดร้อนๆเลยจ้า
อันนี้คือกล่องละ100เหรอคะ
ใช่ร้อยเดียวทุกอย่างค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ถึงตรงหาด EOD แล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง อากาศก็เย็นสบายมากเลยค่ะแดดประมาณ 33 องศานะคะ ก็ น่านอนอยู่นะ คนไม่เยอะด้วย อันนี้เรามาวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 28 กุมภานะคะ ซึ่งคนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีแหละ มีเพื่อนบ้านบ้าง
เดี๋ยวเรายังไม่เห็นต้องไปตรงนั้น
ชนกับแบงค์คิดว่าน่าจะนอน ท้ายหาดนะคะ พอรู้สึกว่าต้นหาดนี่คือแบบ
มันเยอะ
คนเยอะนิดนึง ไม่เยอะแหละ แค่นี้เองเนี่ยแค่นี้เองมีรถแคมปิ้งด้วย มีรถเข้ามาแคมปิ้งมานั่งปิกนิก เนี่ยชนว่าแถวนี้กำลังดี
เดี๋ยวมันกลางห้องน้ำนะชน
ไม่ตรงนั้นแหละ ตรงใกล้ๆห้องน้ำนั่นแหละ เนี่ยคนกางเต็นท์อยู่เนี่ย แต่ชนดูอยู่ว่าเขาเชื่อมปลั๊กกันยังไงตรงไหนอะ โอ้เต็นท์สวยมาก
ไม่รู้
เป็นบ้านเลยแบงค์
แต่เลี้ยวลง เลี้ยวลงหนึ่งแก้ห้องน้ำสองแก้ปลั๊กแค่นั้นแหละ
ถ้างั้นเราไปจ่ายเงินปะเราจะนอนแถวๆนี้แหละ ปะ นี่ก็ครั้งแรกนะ ก็จะวนแบบนี้แหละ ไปตรงกองอำนวยการ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะคะ Eco Tourist นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจะมาพักที่ท้ายหาดอ่ะ เราก็มาชำระเงินค่าบริการตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะนอนต้นหาดเราก็ไปชำระเงินตรงแถวต้นหาดนะคะ แต่อันนี้ชนกับแบงค์มานอนท้ายหาดนะคะ ต้องมาตรงนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะมีห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น มีห้องน้ำเยอะอะตรงเนี้ย โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็จะ ขอไปกางเต็นท์กันก่อนนะคะ แต่ไม่รู้ว่า จะสวยเหมือนกับคนอื่นเขากางไหมอะแต่มันเป็นครั้งแรกอะเนาะก็เอาแค่นี้ละกัน
ตอนนี้นะคะชนก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวชนจะให้ดูเต็นท์นะคะ ซึ่งกางแบบมั่วๆเดี๋ยวให้ดู มั่วไหม และนี่คือวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันมาเดินเล่นดูนะว่ามันจะมีอะไรสวยๆบ้าง ว่าคนจะเยอะไหม บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนเย็นคือดีมาก ลมเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย คนก็มาแบบ เรื่อยๆเนาะ
เรื่อย
ซึ่งเราไม่รู้ว่าปกติอะคนจะเยอะไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามีเพื่อนบ้านเยอะอยู่ เด็กๆก็เล่นน้ำกันอ่ะ เป็นกิจกรรมครอบครัวเนาะ มากางเต็นท์ เย็นไหม เย็นสบายเนาะ
เย็น สบาย
คือไม่ต้องคิดเยอะว่าต้องกลับบ้าน ก็คือนอนตรงนี้เลย ตื่นเช้ามาก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเช้าอาจจะเป็นยังไง แต่ตอนเย็นอะเอาตอนเย็นให้มารอดก่อน ตอนนี้ก็คือ สักกี่โมงแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่รู้รู้แต่มีคนหิวหนึ่งราย
มีคนหิว1ราย มีคนหิว1อัตรา ซึ่งชนกับแบงก์ก็ยังไม่ได้เก่งนะคะ ก็เลยแบบซื้อของมากินคือแบบเพียบเลย เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรกินอะไรยังไง ยังไม่รู้นะคะ เพิ่งครั้งแรกอะเนาะ ตอนนี้ก็คือ เยอะอะเยอะไปหมดอะไม่รู้จะอธิบายยังไง มากินข้าวนอกสถานที่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่อากาศดีนะ พอตอนเย็นอะเนี่ยได้ยินเสียงนกไหม
work work work
อากาศเย็นสบายนู่นนี่นั่น หรือว่าเย็นเพราะว่าพัดลมก็ไม่รู้ แต่แบบนะ
ฟิน
ตอนนี้ชนกับแบงก์ก็กำลังกินข้าวกันอยู่นะคะ ซึ่ง
หมดไปแล้วรอบนึง
ดู ข่าวไปด้วย อัปเดตข่าวไปด้วย หมดไปละรอบนึง เดี๋ยวให้มาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรนะ กั้ง
กั้งทอดกระเทียม
เขาคิดค่าทำแค่100นะคะ
สำหรับ
เราซื้อมา 1 กิโลเท่าไหร่นะ450
ทอดกระเทียม 450 ประมาณ450
ใช่ไหม
550ประมาณนั้น
450ค่าทำ100 บาท
เดี๋ยวดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ นี่
คือพร้อมกินได้เลย แล้วก็น้ำจิ้มอารมณ์อะไร คือเขามีแหละ แต่ว่าอันนี้คือชนทำมาเองนะคะ ก็คือน้ำจิ้มผัด แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
หอยแครงก็เพิ่งแกะเสร็จ
หอยแครงนี่คือ
แกะเองนะ
ซื้อมา1โลนะคะ แต่ว่าแกะให้พร้อมกินได้เลย จะได้ไม่ต้องเปื้อนอีก
คือเราแกะเอง
แล้วคือข้าวผัด ก็ คือกับข้าวเยอะมาก ตอนนี้อยู่เท้าอะคือกับข้าวเยอะมาก ก็นั่งกินข้าวริมทะเลนู่นนี่นั่น
เนี่ย
อากาศดีไหม อากาศดีเนาะ
เย็นดี
มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนเต็นท์อื่น เขาก็อยู่ใครอยู่มานะคะ เป็นครอบครัว แต่อากาศอะสบาย
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่ง ก็เก็บเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปอาบน้ำแล้วนะคะ
<laughs>
ทุกคนคือตอนนี้อยู่ในเต็นท์นะคะ เดี๋ยว ทำนู่นทำนี่กินข้าวอาบน้ำแล้วก็คือจะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะได้รีวิวตอนเช้าให้ดูว่าที่หาด EOD เนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ
ตื่นแล้วนะทุกคน เมื่อคืนหายไปเลย หายไปจาก สารระบบเลย แต่กลับมาแล้ว ตอนนี้ชนกับแบงก์ก็เก็บเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ของเต็มรถอีกเหมือนเคย แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำอีกเหมือนเคยเดี๋ยวจะไปอาบอยู่บ้านเอา ถ้ายังไงอยากให้ไปไหนหรือว่าอยากคุยกับพวกเราก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ว่าอยากให้เราไปไหนบ้าง มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวก็รอชมคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย